สวัสดีค่ะ วันนี้พบแม่อุ๊ที่ดินนครนายกนะคะ วันนี้อุ๊พามาดูบ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด สอง ไร่ค่ะตอบโจทย์ท่านทุกคนที่อยากได้ที่ดินบ้านสวนขนาดเล็กคือ สอง ไร่มีบ้านนอกดาวน์มีโรงครัวให้แล้วเรียบร้อยที่สำคัญค่ะหน้าแปลงติดกับถนนลาดยางเส้นนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลก็จะถึงอบตสาริกา ออกไปตรงนี้ค่ะก็จะไปทะลุสาริกาซอย สิบสาม นะคะ ใกล้ๆเลยก็คือตรงข้ามกับปั๊มคาลเท็กซ์นั่นเอง ที่เห็นนี่ก็คือต้นกระบกค่ะ เป็นไม้ ท้องถิ่นเลยนะ เพราะตรงนี้คือเป็นที่ดินติดภูเขาเลย สูงๆนั่นก็คือกระท้อนให้ดูจากด้านนอกก่อน เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาทำแค่บ้านนอกดาวน์หลังเล็กๆนะ แต่อยู่ได้จริงค่ะ แล้วก็มี โรงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็มีบ่อน้ำด้วยนะคะ ด้านหลังอะค่ะ จะเห็นภูเขาสูงมากนะคะ อูไปดูแล้วเมื่อกี้มีบริเวณให้ยกบ้านขึ้นมาไฮไลท์ค่ะ คืออยู่ในเมืองและเมืองสาริกาแล้วมีเพื่อนบ้านค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนบ้านนะ ตรงนี้ก็จะเห็นเลยก็จะมีหลังที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หลังที่สอง ค่ะ ท่านเจ้าของอะค่ะ อายุเยอะแล้วหลังไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยฝากให้หาคนดูแลมาให้ใหม่หน่อย แต่ถ้าอยากจะซื้อสะสมเก็บเก็งกำไรไว้หรือว่ามาพักผ่อนวันหยุดนะคะ หรือว่าวัยเกษียณเนี่ย ค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อกี้อุ๊บแอบสืบแล้วนะคะ จ่ายเป็นเคสๆแค่ตัดหญ้าอย่างเดียวก็ สองสามเดือนครั้งอะค่ะแค่ไม่เกิน สองพัน บาท ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เมตร ถนนเข้าออกได้ สาม เส้นทางมีเพื่อนบ้านเลยนะคะ อดใจไม่ไหวแล้วพาเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนด้านท้ายของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านสวนเนี่ยค่ะ เตรียมสร้างบ้านขึ้น มีบ่อขนาดใหญ่ของเพื่อนบ้านสวน ตรงนั้นก็จะเป็นเขาหล่มค่ะ ที่เข้ามาตรงซอยสาริกา ข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ทุ่งนาน้อยค่ะ แล้วก็มี รีสอร์ท จากจุดนี้ไปอบตสาริกาเพียง หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ ใกล้ๆเลยนะ อันนี้เป็นด้านท้ายของแปลงที่ดินค่ะ ด้านขวา ก็จะมีปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของเพิ่งได้ที่ดินแปลงนี้มาสี่ปี ตรงส่วนนี้จะเป็นห้องครัว มีโต๊ะกินข้าว ทีนี้เอ่อเนื่องจากเป็นคนอยุธยานะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาแล้วด้วยด้วยความที่แบบอายุเยอะแล้วก็ มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง ตอนนี้ก็คือฝากให้คนในพื้นที่ดูแลสวนให้นะคะ รักที่ดินแปลงนี้มากนะ แต่ด้วยความที่ลูกสาวนะคะ ไม่ได้อยากมาอยู่ชีวิตบ้านสวนเลย ฝากให้แม่อุ๊มาช่วยรีวิวหาผู้ดูแลคนใหม่นะคะ โอ้โหลูกมะนาว คือผลผลิตแบบ เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมะนาวนะคะ ต้นเย็นๆนี่ก็คือต้นตะขบนะ คือตรงนี้คือเย็นมากๆเลยนะ ค่ะ ก็จะมีทั้งไม้ประดับนะคะ โซนนี้จะเป็นไม้ประดับนะ เนี่ยค่ะ นี่ ใครเคยเห็นพีนัทไหมคะ นี่ค่ะ ลูกพีนัท เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ ลูกพีนัทนะ อร่อยนะคะ กินลูกสดได้เลย นี่ นะคะ สวยมากๆเลยนะ บ้านนะคะ ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะ ขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ใช้อยู่ได้จริงนะ เป็นบ้านสวนที่ใช้อยู่จริงๆนะคะ ก็คือเจ้าของสูงอายุแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องเอ่อหลังระบบกระดูกสันหลังนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ไม่ได้พาขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่เจ้าของก็ปิดไว้นะคะ ห้องนอนน่าจะมีสองห้องนะ ที่ดู เดี๋ยวถ้ายังไงขอรายละเอียดเจ้าของให้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นตะขบอีกแล้วนะ ก็จะเป็น โรงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ เนี่ยค่ะ มาใช้ชีวิตนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงปลาค่ะ บ่อนี้ ก็ ทางสวนก็จะดึงน้ำจากตรงนี้ค่ะ ใช้รดต้นไม้นะคะ ค่ะอันนี้เป็นส่วนของท้ายที่ดินนะคะ ก็อยู่ประมาณใช้พื้นที่ประมาณแค่ หนึ่งงานเท่านั้นนะอันนี้บ่อน่าจะแค่เจ็ดสิบห้าตารางวาไหม บ่อนี้น่าจะประมาณเจ็ดสิบห้าตารางวานะคะ ก็จะมี ต้นไผ่ต้นไม้อยู่นะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ เข้ามา ใช้ชีวิตได้เลย แล้วตรงนี้ก็สามารถยกบ้านสวยๆได้อีกนะ แล้วก็จะเห็นภูเขาอยู่ข้างหลังเลยนะคะ เนี่ยทำเลดีมากๆเลย ตรงเนี้ย ยกบ้านขึ้นนะคะ ถนนสาริกานางรองก็อยู่ข้างหลังนะคะ ห่างจากถนนสาริกานางรองเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเนาะ ค่ะ ตรงนี้ต้นไม้ที่ได้ผลผลิตแล้วก็จะมี อ่า อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะ มีเป็น ทางเข้ามาจะเป็นต้นปีบนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็ มีกระท้อนลูกผลผลิตดีไหมพี่
ดีเต็มต้นเลยค่ะเก็บไปหมด
กี่ลูกโล
ก็จะมีลูกแต่ ลูกเล็กลูกโตลูกใหญ่ประมาณลูกละโลกว่าก็มี
ค่ะ อัน
แปดขีดครึ่งโลก็มี
เนี่ยค่ะ ผลผลิตกระท้อนเพิ่งเก็บไปนะคะ ก็คืออผู้ดูแลสวนเนี่ยค่ะเขาก็มาห่อให้นะเขาคิดค่าห่อกันลูกละสองบาทนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตไปลูกหนึ่งก็ได้ตั้งแต่หกขีดถึงแปดขีดเลยนะคะ ลูกละเกือบโลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาตรงนี้จะเย็นมากๆเลยนะ กระท้อนประมาณกี่ต้นนะพี่
กระท้อน สี่หกต้นเจ็ดต้นค่ะ
ตรงนี้จะมีกระท้อนเจ็ดต้นนะคะ แล้วก็มะยงชิด เยอะไหม
มีมะยงชิดมีส้มโอ
มะยงชิดกี่ต้นอะ
มะยงชิด เห็นอยู่หกต้น
ค่ะกระท้อนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเจ็ดต้นนะคะอันนี้ก็คือเงาะกำลังปลูกเพิ่มขึ้นให้เนาะ
ใช่
แล้วก็จะมีปลูกมะม่วงเพิ่มนะคะอ่า อันนี้ต้นอะไรคะต้นกระถินนรงค์เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นชมพู่อะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะคะ
ต้นอันนี้คือต้นอะไรใครรู้บ้าง ชมพู่เหรอคะ
ชมพู่ที่หอมหอมอ่ะ
อ๋อมีสองต้นนะ เนี่ยถ้าไม่ได้มากับคนสวนก็จะไม่รู้นะคะก็จะบอกว่าเป็นต้นกระถินนรงค์
รักลองกอง
โอ้อันนี้ต้นบุกใช่ไหมแม่อูรู้ เนี่ยค่ะต้นบุกกินได้เนาะต้นได้กินยอดได้ใช่ไหม
อันนี้ต้นก่อรัด
อ่าตรงนี้ต้นเกาลัดนะคะ
อันนี้ต้นลองกอง เงาะก็เพิ่งปลูกค่ะ
เนี่ยกำลังเพิ่งปลูกเงาะ
ขนุน
ตรงโล่งๆก็คือเพิ่งลงขนุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขนุน
แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อมีเจ้าของกรุงเทพมาแหละแต่ยังไม่สะดวกมานี่ติดต่อคิดค่าดูแลสวนยังไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่ว่ามาตัดหญ้าคือคิดเป็นเที่ยวไปเงี้ยค่ะ
เที่ยวเท่าไหร่คะถ้าสวนนี้
เที่ยวแล้วก็ประมาณ อันนี้รู้สึกว่าตรงนี้พันกว่าบาทเอง
อ๋อเดือนหนึ่ง
ค่าน้ำมันต่างหาก บางทีก็สองสามเดือนตัดครั้งหนึ่งถ้ามันหญ้าไม่ยาว
เดือนหนึ่ง ค่ะตรงนี้ก็คือเนี่ยค่ะจะเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเลยเนี่ยค่ะพี่เขาเพิ่งตัดสวนไปตัดหญ้าไปนะก็รอบละพันกว่าบาทเนาะไม่ถึงสามพันไหม
ไม่ถึงค่ะแล้วแต่สวนสวนนี้มันแค่แค่นี้ก็ประมาณพันกว่าบาทค่าน้ำมันต่างหาก
รวมน้ำมันแล้ว
น้ำมันต่างหากค่ะ
น้ำมันประมาณเท่าไหร่คะ
น้ำมันก็ประมาณ สามร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วค่ะแล้วแต่
เอา อ่ะตีว่าสองพันไม่เกินเนาะรอบหนึ่ง
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะอันนี้คือต้นยางนาเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เนี่ยค่ะตรงข้างๆก็จะเป็นของเพื่อนบ้านตรงนี้เขาไม่รู้กี่ไร่เนี่ยก็เป็นที่สวน
ตรงนั้นประมาณ ประมาณสามไร่หรือสี่ไร่
ที่
เพราะแฟนหนูก็มาตัดเหมือนกันเพิ่งจะตัดไป
ที่ข้างๆก็คือสี่ไร่ส่วนมากก็จะเป็นไม้โตนะมีมะม่วงมะขามนะคะเป็นถนน
ไฟ มะม่วงมะขามมะไฟ
อันนี้มาตอนเที่ยงวันนะคะก็ถือว่าร่มเย็น
มังคุดนะคะเนี่ยมังคุด
ไหน
เนี่ยมังคุด
อ๋อนี่กำลังลงมังคุดเนาะแสดงว่าต้น
อันอันนั้นจะเป็นลำไย
ไหนอะ
ต้นนั้นต้นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะลำไย
อ๋อมังคุดละมุดลำไยอันนี้เห็นเห็นลูกแล้วรู้แล้วว่าต้นอะไร
โอ้
<laughs> แม่อุ้ยเห็นแล้วค่ะนี่นี่คือส้มโอเนาะทำไมต้นมันเป็นแบบนี้เขาทำทำ
ตอนมันก็ตอนก็ตอนยอดมัน
หรอแล้วแล้วมันจะโตได้ใช่ไหม
เขาเหมือนกับว่ามัน มันแก่แล้วอะเขาก็เลยตอนยอดมันแล้วเขาก็ปลูกใหม่แซม
อันนี้คือจะทิ้งต้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่กระท้อนอยู่ตรงนี้ก็มีนะ กระท้อนเกือบสิบต้นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปด
เจ็ด
หนุนต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง
มันส้มโอหลายต้นเหมือนกันนะ
อ๋อ ส้มโอดูไม่เป็นอ่ะ
กาแฟก็มีนะ
ไหนคะ
กาแฟ
โอ๊บ มีหม่อน มีกาแฟ มีมะพร้าว มีส้มโอ ฟักแฟงแตงโม ขาดแตงโมเนาะ
ปลูกต้นหม่อนได้หลายต้นเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> จริงๆเราปลูกพวกพืชผักเพิ่มก็ได้เนาะ ระหว่างแบบ
ใช่ตะขิงขาตะไคร้ปลูกไว้กิน
เออเพราะดินสมบูรณ์มากๆเลย อันนี้โซนหน้านะคะ แม่อูพามาดูข้างหน้าค่ะ ก็จะเห็นว่า เราจะล้อมรั้วตาข่ายให้นะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวเลย คือน่าอยู่มากๆเลยนะคะ เนี่ย เขตรั้วเนี่ยเพื่อนบ้านก็กำลังจะทำบ้านสวนขึ้นนะ ข้างหลังก็เป็นวิวเขาเลย
เขาเพิ่งปลูกเองอะ เพิ่งจะมาเริ่มปลูกเอง
อืม แปลงนี้เขาเพิ่งปลูกเองนะ แต่แปลงของเราคือมาแล้วเข้าอยู่เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ย ไฮไลท์ลืมให้ดูนะ ใครรู้จักต้นตะบกไหม ภาษากลางเขาเรียกต้นอะไร ต้นบกเหรอ ต้นกระบก
แอลมอนประเทศไทย
แอลมอนด์ อันนี้คืออะไรคะ
กาแฟ
ต้นกาแฟ
<laughs>
คือแม่อูเป็นคนชอบกินกาแฟมาก แต่ไม่รู้จักต้นกาแฟนะคะ
เนี่ยต้นกาแฟ
คือจะไม่ตื่นนะคะ ถ้าเราไม่เจอกาแฟ แต่ต้นหม่อนเรารู้นะ เพราะแม่แม่อูเลี้ยงไหมนะ
มัม
อาชีพแรกที่รู้ว่าตัวเองชอบงานขายก็คือแม่ให้ขายดักแด้นะคะ ที่บุรีรัมย์ถ้วยละสองบาทนะ เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ค่ะ รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
ลูกกาแฟหลายต้นนะเนี่ย
อ๋อ โซนนี้จะเป็นกาแฟหมดเลย รู้ไหมคะว่าดินที่ปลูกกาแฟได้มันต้องเป็นดินที่ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้เลยนะ อันนี้ก็มีมะม่วง ส้มโอโห สวยอะ คือสไตล์แม่อูนะ เขาจะต้องรีวิวจากข้างหน้าลงไป แต่นี่รีวิวจากข้างหลังเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่ด้านหลังนะ
มะยมมีสะเดา
นี่มะยมสะเดานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่สูงเสียดฟ้าด้านหน้าเนี่ยก็คือต้นกระบกใช่ไหม
ใช่ค่ะมีสองต้น
ค่ะ ตรงนั้นมีลูกร่วงเต็มเลยอะนะ ถ้ายังไงมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ อันนี้ต้นมะยงชิดไหม
ใช่ค่ะมะยม
มะยงชิดนะ
เห็นเขาบอกว่าต้นนี้มะปรางหวานเนาะ
ไหน
เจ้าของที่เขาบอกมะปรางหวาน
อ่ะ ต้นนี้มะปรางหวานนะคะ อันนี้จะให้ดูจากด้านหน้าเลยนะ
เวลาถ่ายจากข้างในข้างนอก
เนี่ยค่ะ ก็ เป็นถนนยกสาธารณะนะคะ รถวิ่งสวนได้เลย ร่มเย็นมากๆนะคะ วิ่งตรงออกไปนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอบต.สาริกานะคะ ผ่านทางเข้าที่เขาบอกว่า ภูเขาหล่นนะ เนี่ยค่ะ ก็คืออยู่ในเมืองนะ มีการส่ง พัสดุนี่ก็คือไปรษณีย์นะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ ทะลุออกไปนะคะ ก็จะไปเจอสาริกาซอยสิบสาม ใกล้ๆเลยก็จะเป็นปั๊ม
น้ำคาเทค
คาวเทคนะคะ ปั๊มใหม่คาวเทค เนี่ยสวยมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังข้างหลังนี้ก็เป็นภูเขา ภูเขานะ เขาหล่นอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะมีเพื่อนบ้านอยู่แถวมีสองสามหลัง
อ่ะ แถวนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านหมดเลยนะคะ นี่หลังนึงนะ แล้วก็อีกหลังนึงนะคะ ถัดไปอีกก็มีนะอุขับเข้ามามี
มีมีมีตรงนี้
ถ้าจะมาก็ตรงนั้นจะเป็น
เข้าได้หลายทางด้วยค่ะ
ตรงนี้เข้าได้สามทางเท่าที่อุดูใน จี พี เอส เนาะเนี่ยค่ะ พื้นที่สวนผลไม้พร้อมขายปกติที่ดินสาริกานี่ตอนนี้ดิ่งสูงไปบ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะไร่ละสามล้านแต่แปลงนี้นะคะ พิเศษมากๆเหมายกแปลงค่ะ พร้อมบ้านพร้อมต้นไม้แบบนี้ติดถนนสนใจนะคะ ติดต่อแม่อู้ด่วนๆเลย ฝากกดติดตามช่อง YouTube แม่อุ๊ที่ดินในเพจแม่อุ๊ที่ดินนครนายกและอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แม่อู้จะมารีวิวที่ดินสวยๆแบบนี้ให้ตลอดเลย ก่อนดูที่ดินนะคะ นัดล่วงหน้าหนึ่งวัน มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก สอง สี่ สอง แปด นะคะ อยากได้แบบไหนแปลงไหนคุยเบื้องต้นนะคะ ก่อนมาดูที่ดินค่ะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ